อยากฝึกวิ่ง เพิ่งเริ่มวิ่ง อยากวิ่งโดยไม่บาดเจ็บ ขั้นตอนง่ายๆ คืออย่าเพิ่งเริ่มวิ่งครับ ให้เราค่อยๆเริ่มจากการเดินก่อนนะครับ โดยเพิ่มระยะเวลาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ โดยแบ่งเป็นสัปดาห์นะครับ ให้เวลาร่างกายตัวเองได้ปรับตัวสัก 4 สัปดาห์นะครับ โดยเพิ่มระยะเวลาการเดินเข้าไปนะครับ ในสัปดาห์แรกเดิน 30 นาทีนะครับ โดยที่ตั้งใจเดินนะครับ ไม่เดินเล่นมือถือ ไม่เดินพูดเดินคุยนะครับ คือตั้งใจเดิน เดินแบบตั้งใจออกกำลังกายนะครับ พอสัปดาห์ที่ 2 เราก็เพิ่มไปอีก 10 นาที ก็เป็นเดิน 40 นาทีนะครับ ทำแบบนี้ไปจนครบนะครับ ก็สัปดาห์ที่ 3 ก็เพิ่มไปเป็น 50 นาทีนะครับ แล้วก็สัปดาห์สุดท้ายก็คือสัปดาห์ที่ 4 เป็นเดิน 60 นาทีหรือ 1 ชั่วโมงนะครับ เดินไปในวันและเวลาที่เราสะดวกนะครับ ใครสะดวกเช้าเย็นก็เดินได้นะครับ เช้าเย็นเลย พอเราทำตรงนี้ครบ 4 สัปดาห์ค่อยมาเริ่มนะครับ ที่จะวิ่งเบาๆ วิ่งช้าๆ หรือเดินสลับวิ่งนะครับ เช่น เดิน 5 นาทีแล้วก็วิ่ง 5 นาทีนะครับ เป็นการค่อยๆเพิ่มความหนัก ค่อยๆทำให้ร่างกายเราจดจำนะครับ และกล้ามเนื้อข้อต่อก็จะค่อยๆพัฒนาขึ้นมานะครับ มันจะทำให้เราอะวิ่งได้ต่อไปโดยที่ไม่บาดเจ็บ นี่ก็เป็นพื้นฐานครับ พื้นฐานง่ายๆที่อยากให้คนที่เริ่มวิ่งใหม่ๆนะครับ ได้เอาไปใช้กัน เพื่อที่เราจะวิ่งได้ต่อไปอย่างมีความสุข โดยที่ไม่บาดเจ็บครับ ลองเอาไปทำกันดูครับ วิธีง่ายๆ